คูณหกเข้าไป หืมมา ตัวแพงมาสวยวายสามตัว คูณสิบสองเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดพันนะเพื่อน อือ คอมโบนี้เอาเอาเรื่องจัดเลยนะครับเพื่อนๆเจ็ดพันนะ ไว้ไหลยาวๆเลยนะครับ ส่วนสี่ร้อยได้หมื่นหนึ่งแล้วนะนี่โคตรคุ้มเลยนะครับร้อยเท่าเลยนะครับ ห้าสิบเท่า อือหือแปดพันห้านะครับคอมโบนี้ มาบอกได้เลยว่าถือว่าจัดจ้านนะ ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Cocktail Nights นะครับในค่าย พี จี นะเพื่อนๆ โอเคครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับวันนี้มีทุนมา สี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่นเบ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับ เอาไปก่อนห้าสิบหมุนนะครับมาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ ก็ รับชมนะครับเพื่อความบันเทิงด้วยแล้วกันนะครับ ครับ ข้อมูลนี้ แม่ได้กำไรตั้งหกร้อยแล้วนะครับเพื่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ครับ วายสวย คูณสี่เข้าไป ไม่เอาเรื่องจัดเลยนะครับ วายสวยเลย คูณสี่ร้อยนี้กำไรพันสองแล้วเนี่ยเพื่อน เอาเรื่องจัดเลยนะ อือฮึ มาไม่เข้าเลยไม่มีวี่แววเลย วายสวย สิบยังไหลอยู่ สองร้อยนะครับ สองร้อยก็เอานะ วายสวยครับ อือฮึ scatter เข้า bet สิบบาทนั่นเพื่อน เฮิบ เฮิบมา โอเคนะครับมาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า คูณหกเข้าไป หืมนะ ตัวแพงมาสวยวายสามตัว คูณสิบสองเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดพันนะเพื่อน อือคอมโบนี้เอาเอาเรื่องจัดเลยนะครับเพื่อนๆเจ็ดพันนะ ไว้ไหลยาวๆเลยนะครับ ทุนสี่ร้อยได้หมื่นหนึ่งแล้วนะเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะครับร้อยเท่าเลยนะครับ ห้าสิบเท่า อือหือแปดพันห้านะครับคอมโบนี้ มา บอกได้เลยว่าถือว่าจัดจ้านนะ เอ๊บ มา โอเคนะเพื่อนๆก็ มีทุนมาสี่ร้อยบาทนะครับก็ได้นะครับเอ่อ ได้หนึ่งหมื่นบาทนะครับก็โอเคเลยนะฟรีเกมแค่ bet แค่สิบบาทเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับสวัสดีสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย